ขอให้เธอตั้งจิตระลึกนึกถึงพระรูปพระโฉมขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็น้อมใจ ให้ใจเราสะอาดลงไป หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้าและเหล่าเพื่อนพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย รวมทั้งพุทธบริษัท ผู้ตั้งใจระลึกนึกถึงพระคุณขององค์เสด็จพระทรงสวัสดีโสภาค วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงได้นำดอกไม้ใบสี พร้อมทั้งเครื่องกายาบท นำมานอบน้อมบูชาพระเมตตาบารมี ขององค์เสด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นประธาน และพระผู้มีพระคุณทั้งหลายที่เมตตาสงเคราะห์เกื้อกูลกัน เพื่อให้ยังสำเร็จเสร็จ สมความปรารถนา ข้าพระองค์จึงขอเป็น ผู้ที่แทน กล่าวถ้อยคำที่มีจิตใจด้วยเจตนา อันปรารถนาที่เรา ให้เราสรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้ได้มาอาศัยในแผ่นดินสยามประเทศ ในขอบเขตพระพุทธศาสนา อันมีองค์เสด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นประธาน ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายผู้มีจิตใจเลื่อมใส จะตั้งสัจจยาธิฐานอ้างถึงพระบารมีขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ลูกจึงขอทูลอาราธนา บารมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ได้โปรดเสด็จสงเคราะห์ มีเสด็จพ่อองค์ปฐมบรมศาสดาทรงเป็นประธาน เสด็จพ่อองค์ปัจจุบันทรงเป็นที่สุด ขอได้โปรดเมตตาเสด็จสงเคราะห์ข้าพระพุทธเจ้าณ กาลบัดเดี๋ยวนี้ณสถานที่นี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า ข้าพระองค์ทั้งหลายก็ขอทูลอาราธนาพระบารมีพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขออัญเชิญพระบารมีแห่งพระธรรมคำสั่งสอนขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โปรดสงเคราะห์ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนาบารมีพระอริยสาวกทุกๆพระองค์ ขอได้โปรดเมตตาสงเคราะห์ข้าพระพุทธเจ้าณสถานที่นี้ด้วยเถิด และขอ อัญเชิญเหล่าพรหมเทวดาทั้งหลาย โดยเฉพาะบิดาและมารดา ครูบาอาจารย์สืบๆกันมา มีหลวงปู่ปานวัดบางนมโคและพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าทรงเป็นที่สุด และขออัญเชิญพระเมตตาเหล่าพรหมทั้งหลายอันมีท่านปู่สัมปดีพรหมและเทวาอารักษ์ทั้งหลาย มีท่านปู่พระอินทร์และท่านย่า พร้อมทั้งท่านลุง พญายมท่านลุงในบัญชีและท่านท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่ ท่านอินทกะและก็บริวารทั้งหลายพร้อมทั้งท่านผู้เมตตาสงเคราะห์เกื้อกูล ที่จะ ช่วยเหลือ ให้ผู้ที่มีศรัทธา หรือรัก ในพระพุทธศาสนา มีความกตัญญูกตเวทิตาต่อบิดาและมารดาครูบาอาจารย์ และกตัญญูต่อท่านผู้มีพระคุณโดยเฉพาะองค์พระราชาผู้ทรงธรรมทั้งหลาย วันนี้ข้าพระองค์จึงมาตั้งจิตเจตนา เอาศีลก็ดี เอาความบริสุทธิ์แห่งจิตใจอันเกิดจากดวงปัญญาก็ดี อาศัยทานที่ได้กระทำกันมาตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ ที่ได้สร้างเสริมในเป็นบุญเป็นกุศลบุญญาราศี ระลึกนึกถึงการกระทำทุกครั้งเพราะอาศัยบุญบารมีขององค์เสด็จพระชินสีบรมศาสดาทรงเป็นประธาน ข้าพระองค์จึงขอ พระบารมีของพระพุทธพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นที่สุดพรหมเทวดาผู้มีศรัทธาทั้งหลาย ได้โปรด ประทานพระเมตตาช่วยขจัดและปัดเป่า สิ่งเลวร้ายทั้งหลาย อันเกิดขึ้นในอาณา ประชาราษฎร์ ที่ได้อาศัยในผืนแผ่นดินสยาม ไม่ว่าชนเหล่าใด จะมีกุศลและอกุศลติดตัวอยู่เช่นใดก็ตามที คนเหล่านี้ก็ได้ชื่อว่าได้เกิดในแผ่นดิน ในสยามประเทศ ในขอบเขตที่มีองค์พระราชาผู้ทรงธรรม ผู้เมตตาสงเคราะห์ดูแลดุจดังลูกของพระองค์ไม่เหลื่อมล้ำต่ำสูง ไม่มีใครที่เป็นที่รักมากกว่าหรือต้องตั้งใจจะรังเกียจเบียดฉันต่อบุคคลผู้ใด ในน้ำพระทัยของพระองค์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ได้แผ่เมตตาไปทั่วบุคคลทั้งหลาย ด้วยน้ำพระทัยที่ทรงมีอันหาประมาณไม่ได้เช่นนี้ ลูกจึงขอตั้งเป็น ความจริงว่า แม้นพระราชาผู้ทรงธรรมทั้งหลายได้เคย สถิต มาปรากฏเป็นที่พึ่งที่ระลึกแก่หมู่ชนคนดีในสยามประเทศตลอดมาตั้งแต่องค์ต้นจนถึงองค์ปัจจุบัน ขออัญเชิญท่านทั้งหลาย ไม่โปรดเมตตาช่วยปัดเป่าและคุ้มครองดูแลรักรักษา ให้ ชาวประชาทั้งหลาย ที่อยู่ในแผ่นดินสยามประเทศจงมีความรักความเมตตาจงมีความปราณียินดีและเอ็นดูซึ่งกันและกัน จงละคายมิจฉาทิฏฐิ ทั้งหลาย ให้กลายเป็นสัมมาทิฏฐิ ขอให้เหล่าประชา ราษฎร์ทั้งหลาย จงมีจิตใจ อยู่ ภายใต้ความดีที่องค์เสด็จพระชินสีบรมศาสดาทรงสั่งสอน ขอให้เหล่าเธอทั้งหลายจงพากันระลึกนึกถึง และกระทำความเมตตาปราณียินดีและเอ็นดูซึ่งกันและกัน ขอความรักในแผ่นดินสยามประเทศจงได้บังเกิดขึ้นโดยทั่วหน้าทั้งมนุษย์ และอมนุษย์ทั้งหลาย ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิมาก่อนก็ดี ขอให้คลายความเป็นมิจฉาทิฏฐิลงไป หันมารักและความเกื้อกูลสงเคราะห์ในความสุขซึ่งกันและกันตลอดไป และด้วยอำนาจพระบารมีของพระพุทธเจ้าทรงเป็นประธาน ลูกขอตั้งเป็นสัจจยาธิฐานว่าแม้นบุคคลผู้ใดผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิทรงไว้ไม่ยอมเสื่อมคลาย ขอมิจฉาทิฏฐิเหล่านั้นจงอยู่ภายใต้ ความ กำกับดูแล ของผู้ที่เป็นสัมมาทิฏฐิทั้งหลาย ไม่ว่าท่านผู้ใดผู้กล่าวได้ว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นผู้เป็นคนดีมีจิตใจทรงไว้ซึ่งความดี มีความเมตตาปราณีเป็นกำลัง ขอให้คนเหล่านั้นพูดกล่าวได้ว่าเป็นสัมมาทิฏฐิจงมีกำลังเหนือ มีความคิดที่เหนือกว่า มีปัญญาเหนือกว่า มีตบะเหนือกว่า มีถ้อยคำวาจาที่เหนือกว่า เหล่ามิจฉาทิฏฐิทั้งหลายจนไม่อาจจะสามารถต่อต้าน จนหยุดยั้งความคิดหยุดยั้งวาจาหยุดยั้งการกระทำของตนลงไป ยังไม่มีกำลังที่จะกระทำต่อไปได้ ขอให้เหล่ามิจฉาทิฏฐิเหล่านั้นจึงสยดสงบแล้วก็สยบลงไปแก่บุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิทั้งหลาย ที่มีจิตใจหวังเพื่อเกื้อกูลต่อชนในชาตินี้ให้มีความสุขให้มีความสมความปรารถนากันโดยทั่วหน้า ข้าพระองค์จึงเอาสัจจิยาธิฐานอ้างถึงบารมีของพระพุทธเจ้าที่ทรงบำเพ็ญบารมีมายาวนานถึงสามสิบทัศเป็นต้น ได้เริ่มพระเมตตาของพระองค์ที่ทรงหลั่งไหลต่อหมู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เพื่อยังให้สรรพสัตว์เหล่านั้นเป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรม เป็นผู้ถึงซึ่งธรรมาภิสมัย เป็นผู้ประกาศความเป็นจริง ไว้ในพระสัจธรรมทั้งหลายอันเปลี่ยนไปด้วย สิ่งที่เป็น ความมั่นคงต่อ จิตใจของสรรพสัตว์ผู้ปรารถนาความรู้ยิ่งความรู้ยิ่งเห็นจริง อันเป็นธรรมที่ได้ปรากฏแล้วอันได้ชื่อว่า ธรรมที่ปรากฏ อยู่ใน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั่นแหละ ก็ด้วยอำนาจพระบารมีแห่งพระองค์ ที่ทรงประกาศสัจธรรมความเป็นจริงด้วยพระเมตตาอันหาประมาณมิได้ก็ดี ขออำนาจพระบารมีแห่งพระองค์ได้โปรดบันดาลให้แรงสัจจิยาธิฐานของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจงสำเร็จเป็นผลนับแต่บัดนี้เป็นต้นไป และเราพรหมและเทวดาทั้งหลายผู้ทรงฤทธิ์ ทรงจิตเปลี่ยนไปด้วยความเมตตาและกรุณา ขอได้โปรดแสดงอิทธิฤทธิ ยับยั้งบุคคลผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิให้สยบหยุดยั้งลงไปอย่างไม่มีกำลัง ต่อต้านไม่มีกำลังคิดไม่มีกำลังวาจาแม้นการกระทำใดๆเพื่อจะให้เป็นไปเพื่อการเดือดร้อน ในหมู่ชนคนดีทั้งหลายในสยามประเทศนี้ได้อีกต่อไป และก็ขอบุคคลผู้ใดที่ไม่อาจจะละหรือดัดสันดานของตนลงไปได้ก็ขอให้เคลื่อนตัวออกไปจากแผ่นดินผืนนี้ได้ก็จงออกไปโดยเร็ววัน ขอด้วยอำนาจพระบารมีขององค์เสด็จพระทรงทันบรมศาสดา ลูกไม่ได้ตั้งใจที่จะเบียดเบียนต่อบุคคลผู้ใด แต่ขอให้กรรมทั้งหลายที่ได้บังเกิดขึ้นด้วยเจตนาอย่างไร ก็จงสะท้อนกลับให้เป็นตาตามผลของเจตนาของผู้นั้นอย่างนั้นโดยพลันทันทีเสมอ ขออิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังขอเดชะเดชังขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิต อยู่ในสยามประเทศ อันได้บังเกิดขึ้นด้วยคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ที่เหล่าพระอริยบุคคลทั้งหลายผู้ได้กระทำขึ้นมา เอาไว้เพื่อเป็นที่ สถิตเป็นความเป็นมงคลขจัดสิ่งที่เป็นอมงคลทั้งปวงในแผ่นดินสยามก็ดี ขออิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังขอเดชะเดชังด้วยอิทธิฤทธิทั้งหลายที่เหล่าพระอริยสาวกขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กระทำไว้ในอาณาบริเวณสยามประเทศนี้จงแสดง อิทธิฤทธิทั้งหลายคุ้มครองและรักษาขจัดปัดเป่าโทษภัยและอันตรายใดๆทั้งปวงไม่ว่าจะเกิดด้วยน้ำมือของมนุษย์ก็ดีไม่ว่าจะเกิดด้วยจิตเจตนาของท่านผู้ใดผู้ไม่ใช่มนุษย์ก็ดี หรือแม้แต่เกิดด้วยภัยอันทั้งหลายที่จะตามมาเป็นผลต่อมนุษย์ทั้งหลายในสยามประเทศนี้ก็ดี ขออิทธิฤทธิทั้งหลายที่ได้สถิตอยู่ทั่วอาณาบริเวณสยามประเทศ ที่เหล่าพระอริยสาวกทั้งหลายหรือผู้มีฌานสมาบัติผู้ทรงความเมตตาและกรุณาเป็นยิ่งได้กระทำเอาไว้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไม่ว่าจะตกต้องอยู่ในอาณาบริเวณสถานที่ใดก็ตามที จงแสดงอิทธิฤทธิด้วยกำลังของเทวานุภาพทั้งหลาย ปกป้องและคุ้มครองเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้อาศัยในแผ่นดินสยาม ให้ปราศจากโทษภัยและอันตรายทั้งปวงไม่ว่าจะเกิดด้วยเหตุอันใดก็ตาม ด้วยอำนาจพระบารมีของพระพุทธพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นที่สุดที่มนุษย์ทั้งหลายที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดีสรรเสริญ บูชากันทุกเช้าค่ำ จงเป็นเกราะคุ้มครองดูแลรักษา ให้มนุษย์เหล่านี้ จงอยู่ด้วยความสุขสมบูรณ์และก็บริบูรณ์ปราศจากพยันอันตรายทั้งปวงแคล้วคลาด สิ่งที่เป็นอันตรายไม่ว่าจะเกิดขึ้นด้วยเหตุผลอันใดอันมาจากน้ำมือมนุษย์ก็ดี อันมาจากจิตใจของเหล่ามิจฉาทิฏฐิก็ดีจะเป็นมนุษย์หรือไม่ใช่มนุษย์ก็ดี หรือเกิดด้วยบุพกรรมทั้งหลาย แม้แต่ภัยวิบัติอันเกิดจากธรรมชาติก็ตามที ขอมนุษย์เหล่านี้ผู้มีศรัทธาบูชาคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งเช้าค่ำ จงแคล้วคลาดและปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ด้วยอานุภาพพระบารมีของพระพุทธเจ้าทรงหาประมาณไม่ได้ ข้าพระองค์จึงขอ ด้วยจิตใจอันตั้งมั่น ด้วยศรัทธาอันไม่มีคำว่าเสื่อมถอย ศรัทธาอันไม่มีลังเลและสงสัยเป็นสัจจะความจริงของข้าพระองค์ขอคำกล่าวของข้าพระองค์จงเป็นจริง ปรากฏเป็นผลนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า